สวัสดีครับ วันนี้มา พบกันอีกนะครับกับสมุนไพร พื้นบ้านนะครับ สมุนไพรพื้นบ้าน ชนิดนี้ มีชื่อว่า อย่างไร ตามไปดู ครับ ครับสวัสดีครับ อันนี้คือสมุนไพร ต้นกระดุมทอง นะครับ สมุนไพรต้นกระดุมทอง มีสรรพคุณ มากมายนะครับแต่ก็จะเอามา ประเด็น เน้นๆหลักๆนะครับสำหรับสรรพคุณของ ต้นกระดุมทอง ต้นกระดุมทอง ก็มีดอกเป็นสีเหลืองเป็นลักษณะ เป็นไม้เลื้อยนะครับ ดอกสีเหลืองสวยงามนะครับ สำหรับต้น ใบ ดอก นะครับสามารถนำมา ตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็เอามาพอก กับแผลนะครับแผลผุพอง แผลฟกช้ำนะครับ แก้ปวดนะครับแก้ปวด ในแผลที่ มีการฟกช้ำ มีการผุพองครับ ทำให้แผลหายแผลแห้ง แผลยุบนะครับ สำหรับสรรพคุณของ ต้นใบดอกกระดุมทองที่นำมา พอกโดยทำให้ ตำให้ละเอียดแล้วก็ปั้นๆแล้วก็เอามาพอกตรงแผลนะครับ แผลผุพองหรือแผลฟกช้ำดำเขียว ครับสามารถ ทำให้แผลหาย ทำให้สามารถทำให้แผลยุบ แผลหายได้นะครับ หายจากอาการปวด ที่เกิดขึ้นจากบาดแผลนะครับ สำหรับ ต้น ใบ ดอก ของกระดุมทองนะครับ ใช้นำมาพอกแผลนะครับ โดยตำให้ละเอียดแล้วก็ปั้น ปั้นแล้วก็เอามาพอกตามแผลที่มีการฟกช้ำดำเขียวหรือมีบาดแผลผุพองนะครับ นำมาพอกเพื่อรักษาให้หาย จาก แผลดังกล่าวนะครับ สรรพคุณ ทางด้านภายนอก ก็ พูดไว้ แค่นี้ก่อน ทีนี้มาดู การ รักษาภายในนะครับ การรักษาภายในก็ มีสรรพคุณ เกี่ยวกับ อาการอักเสบ เกี่ยวกับอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ นะครับ อักเสบจากการที่เป็นแผล ผุพอง แผลฟกช้ำดำเขียว ครับ ก็ สามารถใช้ ต้นกระดุมทองนี้ นำมาเพื่อรักษา ให้หายได้นะครับ สำหรับสรรพคุณที่ เกี่ยวกับรักษาเกี่ยวกับการรักษาภายในนะครับ สำหรับสรรพคุณที่เกี่ยวกับการรักษาภายใน ก็ โดยวิธี มีวิธี การ ด้วย การนำมาต้มนะครับ ด้วยการนำมาต้ม รับประทานนะครับ โดยต้ม ก็จะนำ ต้น ใบ ดอกนะครับ นำมาต้ม จะ ใช้แบบสดๆหรือใช้แบบ แห้งที่ตากแห้งแล้วก็ได้นะครับ นำมาต้มเพื่อรักษา ภายในนะ ภายใน ที่ มีการปวด มีการเจ็บมีปวดเมื่อย ที่เกิดจากการ อักเสบ ของร่างกาย เกิดจากกล้ามเนื้ออักเสบ กระดูกอักเสบเส้นเอ็นอักเสบ ก็สามารถนำ ต้นใบดอกของกระดุมทองนี้ มาต้มนะครับมาต้มรับประทาน นำมาต้มรับประทาน เพื่อ ให้หายจากอาการดังกล่าวนะครับ เพื่อให้หาย จากอาการดังกล่าว สำหรับสรรพคุณของต้นกระดุมทองนะครับ อีกอย่างหนึ่ง มีสารสองชนิด ที่อยู่ในดอกในใบของ ต้นกระดุมทอง ก็มีสารอยู่สองชนิดนะครับชนิดที่หนึ่งก็ คือแคโรทีนนะครับ สารแคโรทีนที่อยู่ในดอก ต้นกระดุมทองและใบต้นกระดุมทองนะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือ แซนโทฟินครับ แซนโทฟินนะครับ สารสองชนิดนี้นะครับ สามารถ บำรุงสายตานะครับ สามารถบำรุงสายตา สามารถ ป้องกันตาเสื่อมนะครับ สามารถป้องกันตาเสื่อม ช่วยรักษา เกี่ยวกับดวงตานะครับ ทำให้ตามีประสิทธิภาพในการมองเห็น และ ไม่ให้ดวงตานั้น เสื่อมนะครับ เสื่อมง่ายนะครับ คือป้องกัน การเสื่อมของดวงตา ซึ่ง สารที่มีอยู่ใน ต้นกระดุมทอง ดอกกระดุมทองนี้ ใบกระดุมทองนี้ ที่มีสารอยู่2ชนิดก็ คือแคโรทีน1นะครับ สารแซนโทฟิน1นะครับ เป็น2ชนิดนะครับ2อย่างนะครับ สามารถที่จะช่วยบำรุงสายตา ช่วยป้องกันตาไม่ให้เสื่อมง่ายนะครับ ช่วยป้องกันไม่ให้ตานั้นเสื่อมง่าย ครับ ถ้านำมาต้มรับประทาน นะครับ ถ้านำมาต้มรับประทาน ก็สามารถช่วยนะครับ ช่วยดวงตานั้น ให้ดีขึ้นนะครับ ป้องกันตาไม่ให้เสื่อมนะครับ และสามารถลดการอักเสบของร่างกาย นะครับ สามารถช่วย การอักเสบของร่างกาย ที่เกิดจากการอักเสบ เป็นแผลนะครับ เส้นเอ็นอักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบนะครับ ต้นกระดุมทองนี้สามารถช่วยได้นะครับ ทั้งภายในและภายนอกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ